สำหรับชาวราศีมังกรนะครับที่อยากจะหา เวลานะหาโอกาสนะครับไปทำบุญทำกุศลนะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะทำแนวไหนดีนะครับผมก็มีวิธีคิดนะมาช่วยกันคิดนะครับนะอ่ะเรามาดูกันนะครับนะเขาบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะบุญแรกนะบุญในเรื่องของการปล่อยชีวิตนะไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะหรือว่าปล่อยปลาปล่อยนกเนี่ยก็สุดแล้วแต่เอาสะดวกนะครับก็เน้นว่าอย่าปล่อยปลาดุกแล้วกันนะครับนะปล่อยปลาช่อนนู่นนั่นเพราะปลาดุกเนี่ยมันเป็นปลาดุกกลายพันธุ์ไปแล้วถ้าไปปล่อยเนี่ยมันก็จะไปแดกปลาในวัดแดกปลาในที่ที่เราไปปล่อยนะอันตรายอย่างยิ่งนะครับก็แนะนำว่าอ่ะถ้าคนที่ชอบปล่อยสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะครับที่เข้ามาในชีวิตคุณนะจะช่วงไหนก็สุดแล้วแต่นะเขาบอกว่ามันจะส่งผลกระทบกับตัวคุณเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับอ่ะลองดู เรื่องที่สองนะครับบุญที่สองโอ้โหเป็นเรื่องหัวใจเป็นเรื่องมีดกันเลยทีเดียวเขาบอกว่าเกี่ยวกับนะโรงพยาบาลอะไรโรคหัวใจนะโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับโรคหัวใจเกี่ยวกับการบริจาคเลือดก็ได้นะครับให้ทานเป็นเลือดนี่ก็ได้หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับบางคนบอกโอ้กลัวเข็มจะเป็นลมสลบสลายนะครับก็แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกนะคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับหรือว่าทำบุญกับสภากาชาดเนี่ยก็ยังได้อยู่เนาะเขาบอกว่าทำอะไรก็ทำมาค้าคล่องนะครับนะได้ไพ่ The World เนี่ยเขาบอกว่าอุปสรรคเนี่ยนะที่คุณจะได้คุณจะเจอเนี่ยมันก็จะมีคนมาช่วยก็จะมีคนมา ทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับอ่ะ จัดไปนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับทำบุญกับพระศาสนานะครับบางคนเนี่ยนะบอกเอ้ยไม่เอาเราเขาบอกว่าจะทำแนวไหนก็ได้นะเออจริงๆเนี่ยคุณอาจจะไปนั่งสมาธิในวัดเนี่ยก็ได้นะไม่เสียสตุงสตังนะอาจจะเสียค่าน้ำมันหรือว่าค่าเดินทุงเดินทางไปนิดหน่อยนะครับก็ไปสงบจิตสงบใจนะสิ่งที่ว่ามันจะได้นะครับในช่วงช่วงเวลาเดือนนี้เนี่ยแหมมันมีโอกาสที่จะได้นะเงินทองนะครับจากทิศทางไหนเนี่ยไม่รู้หรอกมันมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเปิดไพ่ได้ตามนี้ก็มาพูดคุยกันตามนี้นะครับขอให้ชาวราศีมังกรเนี่ยเฮงๆรวยๆนะครับไม่ว่าจะทำบุญแบบไหนผมก็ขออนุโมทนาบุญไปด้วยนะครับอย่างน้อยเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้กับชาวราศีมังกรแล้วกันเนาะนะมีคนไปทำบุญสักคนหนึ่งผมก็นะดีอกดีใจแล้วนะครับถือว่าการทำครั้งคลิปครั้งนี้นี่ประสบความสำเร็จนะครับ